สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มแต่ละซีซั่นนะครับมีหลายคู่ที่น่าสนใจนะครับผมที่ลุ้นการเข้ารอบสุดท้ายนะครับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวพามาดูระหว่างคุณตังแชมป์เก่านะฮะอีกคนนึงนะครับพบกับคุณภูมิ Teeratat นะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อตังนะครับ ยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผู้เล่นใหม่ครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผม
มาดูการจัดทีมกันก่อนนะครับคุณตังนะฮะใช้เทคนิคเดิมนะครับเซนเตอร์แบ็ก4คนนะครับกับแผน 4-3-1-2 นะฮะมีมาเนลไนเออร์เป็นผู้รักษาประตูนะครับเซนเตอร์แบ็ก4คนนะครับลาเฟียวาลานเวอร์จินฟานไดเซอร์เจอร์รามอสแล้วก็เบนจามินปาวานะฮะแล้วก็กองกลาง3คนนะครับมีเอ็งโกโลกองเต้นะครับผมชาบี้เอเนเดสแล้วก็โทนี่โคสนะครับแล้วใช้เป็นเอเดสเนต้านะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับคู่ซุนน่าโอ้โหมหาโหดของเกมครับท่านผู้ชมโรนัลโด101กับลูมินิเก้นะครับส่วนฝั่งคุณภูมินะครับใช้แผน 4-1-2-3 ของเป๊ปนะครับผู้รักษาประตูเป็นอีเดสันนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นเคลาปีเก้กับเปาโลมาดินีนะครับแบ็กซ้ายจาริออบาแบ็กขวาฮวนกวาดาโดนะครับมิดฟิลด์ตัวรับพอป็อกบานะครับตัวรุก2คนเควินเดบอยกับโรนัลดินโญ่นะครับปีกด้านซ้ายซาโดมาเน่ด้านขวาเรเนลเมสซี่แล้วก็หน้าเป้าจะใช้เป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับส่วนใหญ่เป็น base player นะฮะก็มีแบ็กขวาคนเดียวที่เป็น featured player นะครับค่าพลังทีมในรอบนี้นะฮะไม่เกิน 4,000 นะครับผมมันก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคการจัดทีมจัดตัวสำรองด้วยนะครับเอาละครับเกมเริ่มนะครับทางฝั่งของคุณตังเป็นผู้เขี่ยลูกเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามาในโมเดลของบาร์เซโลนาครับจังหวะนี้เกือบจะได้ยิงครับโรนัลโดอย่างติดปิเก้ครับส่วนฝั่งของคุณภูมินะครับผมก็มาในชุดสีเหลืองโมเดลของการท่าเรือ FC นะครับ ทำเกมบุกคุณบ้างครับมานี่ไปไม่ได้ครับต้องคืนมาที่เดบอยครับ ยัดไปตรงกลางให้กับโรนัลโดจิ้มต่อให้กับเมสซี่ครับไม่ถึงครับท่านผู้ชมโอ้โหติด ลามอสนะครับแย่งไปได้แล้วบอลกลับมาเป็นฝั่งของคุณตังครับ อิเนสตาชาบี้ ก็มีทั้งอิเนสตามีทั้งชาบี้นะฮะแล้วจำเป็นต้องใช้โมเดลของบาร์เซโลนานะครับ จังหวะนี้โรนัลโดครับโดนแย่งไปครับลุม3คน มีโรนัลโดทั้ง2ฝั่งนะครับแต่ว่าโรนัลโดของคุณตังเนี่ยเวอร์ชั่น feature ตัน101นะฮะท่านผู้ชมในขณะที่โรนัลโดฝั่งคุณภูมิเนี่ยเป็น base player เท่านั้นนะครับตัน97นะครับ อิเนสตาได้บอลอีกแล้วครับยัดไปให้กับลูมินิเก้ครับโรนัลโดพลิกแล้วก็จะคืนให้กับลูมินิเก้โอ้โหแต่ละตัวเนี่ยสุดโหดสุดโกงของเกมนะครับคุณตัง ก็ใช้โควต้าตัวสำรองนะฮะยอมที่จะใช้นักเตะค่าพลังน้อยๆนะครับผมยัดลงไปตัวสำรองเพื่อให้ตัวจริงได้มีค่าพลังทีมเยอะๆนะฮะมันก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคการจัดทีมแล้วก็สภาพความพร้อมของผู้เข้าแข่งขันด้วยนะครับ ตัดกันไปมายังไม่ได้ยิงจังหวะจะๆนะฮะทั้งสองฝั่ง โรนัลดินโญ่ วนหนึ่งรอบครับแล้วก็คืนมาที่โรนัลโดครับ ไม่มีตัวช่วยต้องทางมาด้านขวาครับแล้วมีเติมขึ้นมาครับกวาราโดเจอกับลามอสโยนเข้าไปด้านในมาเน่ขึ้นคอโอ้โหเหมือนจะเข้านะแต่ว่าข้ามคานไปนิดเดียวครับท่านผู้ชมไม่โดนมือของนอยเออร์ด้วยฮะไม่ได้เตะมุมครับ การขึ้นโคของมาเน่ครับ ดูจากการจัดแผนในนัดนี้แล้วเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าวัดใจกันเลยทีเดียวครับเพราะว่าแผนของคุณภูมิเนี่ย AMF 2 คนนะฮะอย่างที่หลายคนน่าจะรู้นะฮะแผนนี้จุดอ่อนคือเกมรับครับผมอาจจะโดนสวนกลับแล้วก็เกมรับอาจจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยคุณตังก็ยังเน้นเกมรับเช่นเคยครับอัด CB มาถึง4คนนะฮะท่านผู้ชมลูมินิเก้ครับ speed แล้วได้ยิงแต่ว่าโดนเบียดแล้วน้ำหนักมันไม่ค่อยมีครับไปเข้ามือของอีเดซันครับ ต้องบอกว่านัดนี้เนี่ยคุณภูมิเล่นด้วยสปิริตนะฮะคือไม่มีผลต่อการเข้ารอบของคุณภูมิแล้วนะครับแต่ว่าคุณตังเนี่ยอย่างน้อยต้องการอีก1คะแนนนะครับเพื่อจะการันตีเข้ารอบครับจังหวะนี้เมสซี่เปิดตัดเข้ามาโรนัลโดเข้าชาร์จเรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชมคุณภูมิขึ้นนำไปแล้วครับ 1-0 จากคริสเตียโนโรนัลโดโอ้โหกำลังบอกว่าคุณภูมิเนี่ยไม่มีลุ้นแล้วนะฮะท่านผู้ชมแต่ว่าเล่นด้วยสปิริตนะฮะต้องขอชื่นชมนะฮะแล้วขึ้นนำไปแล้วครับส่วนฝั่งคุณตังเนี่ยดูจากความเป็นไปได้นะครับอีก2นัดที่เหลือนะฮะจะต้องเสมอเป็นอย่างน้อยอย่างน้อยคือนัดนี้นะฮะท่านผู้ชมถึงจะการันตีเข้ารอบนะครับถ้าหากว่าแพ้ทั้ง2นัดนะครับผมแน่นอนว่าผลต่างที่ดีกว่าต่อคุณทอสตอนนี้จะลดลงนะครับทำให้จะตกรอบโดยปริยายเลยนะฮะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นต้องเสมอเป็นอย่างน้อยในแมตช์นี้นะครับ แล้วตอนนี้คุณตังโดนนำไปแล้วครับ 1-0 นะครับจากโรนัลโดครับคุณภูมิก็ถือว่าเล่นได้เต็มที่ทีเดียวครับ จังหวะนี้ครับโรนัลโดอ้าวยังไงท่านผู้ชมโอ้โหหลุดไปแล้วซัดด้วยซ้ายโอ้โหตีเสมออย่างทันควันครับคริสเตียโนโรนัลโดเหมือนกันครับแต่ว่านี่คือ Featured Player สตัน101ครับคนละเวอร์ชั่นกันครับ จากจังหวะเคลียร์บอลไม่ใช่การชิปให้กับกองหน้าอย่างที่เราคุ้นเคยแต่ว่าเป็นการต่อบอลรูปสามเหลี่ยมท่านผู้ชมแต่สามเหลี่ยมหักซ้ายนะฮะ โอ้โหครับท่านผู้ชม เคลียร์แล้วส่งแค่บอลแค่3คนครับดูฮะจังหวะเคลียร์นะฮะแล้วมาให้กับ อิเนสตานะครับแล้วคืนมาที่โรนัลโดครับเล่นกันแค่3คนได้ประตูไปเลยท่านผู้ชมแล้วเล่นกันแค่3จังหวะเท่านั้นนะครับโรนัลโดเคลียร์บอลคืนให้ชาบี้ชาบี้ต่อให้อิเนสตาคืนกลับมาที่โรนัลโดซัดด้วยซ้ายตุงตะข่ายครับโอ้โหตีเสมออย่างทันควันครับคุณตังสุดยอดครับ คุณตังก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เคยคว้าแชมป์ BCL กับเรามาแล้ว1สมัยนะฮะท่านผู้ชม ฝีมือไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับ บอลอยู่ที่ชาบี้ครับมาด้านซ้ายครับโทนี่โครส โรนัลโดจิ้มต่อให้กับอิเนสตาครับทำชิง 1-2 ครับคืนไปคืนมาแล้วยึกยักจะยัดเข้าไปด้านหน้าครับติดแต่ว่าก็ยังเก็บได้อยู่ครับชาบี้อิเนสตาเล่นคู่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคู่นี้โอ้โหดูครับดูการต่อบอลเป็นสามเหลี่ยม ใจเย็นสุดๆครับอิเนสตาคือมาที่ชาบี้ครับโรนัลโด หาช่องไม่ได้ก็แทงไปมาอยู่อย่างนี้นะฮะ จังหวะนี้เสียบอลไปครับคุณภูมิจะสวนกลับได้หรือเปล่าครับทดเวลา1นาทีครับโรนัลโดเล่นกับเมสซี่คืนไปที่เมสซี่ครับ เดี๋ยวจะลามอสครับแล้วต้องมีเซนเตอร์แบ็กมาช่วยโอ้โหนั่นแหละฮะต้องประกบ2คนนะครับมีวารานออกมาช่วยด้วยนะครับหมดเวลาครับท่านผู้ชมคือคุณภูมิเนี่ยครองบอลดีครองบอลเยอะกว่านะครับผม 54% นะฮะแต่ว่าจังหวะก็พอๆกันนะฮะ มีโอกาสยิงกันไปคนละ2ครั้งนะครับผมฝั่งของคุณตังเข้ากรอบ2ครั้งเป็นประตู1ครั้งฝั่งของคุณภูมิเข้ากรอบ1ครั้งเป็นประตู1ครั้งครับดูจากผู้เล่นแล้วนะฮะหลายท่านอาจจะบอกว่าโอ้โหการจัดตัวของคุณตังนะครับดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะฮะแต่นี่มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยการแข่งขันครับท่านผู้ชมคือมันไม่มีความยุติธรรมอะไรในโลกนี้ที่เท่ากัน 100% แน่นอนครับมันขึ้นอยู่กับความพร้อมของนักเตะขึ้นอยู่กับแท็กติกเทคนิคการจัดทีมนะฮะแล้วก็ขึ้นอยู่กับ สถานการณ์ในตอนนั้นด้วยนะฮะมันไม่ได้มีอะไรที่เราสามารถที่จะทำให้มันเกิดความยุติธรรมในโลกใบนี้ 100% นะครับท่านผู้ชมไม่มีครับมันคือสีสันมันคืออรรถรสของการแข่งขันครับมันมีคนแพ้ก็ต้องมีคนชนะครับ มาดูเกมกันต่อครับอีก45นาทีต้องอย่างน้อยต้องชมคุณภูมินะฮะเป็นอีกคนหนึ่งที่เล่นด้วยสปิริตนะครับถึงแม้ว่า ตนเองจะหมดลุ้นเข้ารอบไปแล้วก็ตามนะครับก็มีผู้เข้าแข่งขันบางท่านที่โอ้โหหมดลุ้นแล้วทิ้งการแข่งขันไปนะครับผมอันนี้เนี่ยเราจะต้องขอสงวนสิทธิ์นะครับในการรับสมัครในซีซั่นต่อไปนะฮะเพื่อคงอรรถรสในทัวร์นาเมนต์ของเราให้อยู่ต่อไปนะฮะท่านผู้ชม ชาบี้ครับ คือมาทางซ้ายครับโทนี่โครส โรนัลโดโอ้โหลึกไปครับไปถึงมาลดินี่เลยฮะ ยังเสมอกันอยู่ที่ 1-1 ครับ แบบนี้ก็เข้าทางคุณตังครับอย่างน้อยก็อย่างที่บอกครับต้องการเพียงแค่เสมอครับอ้าวแล้วโรนัลโดได้บอลแล้วซัดอีกทีโอ้โหชนสามเหลี่ยมครับ โอ้โหหวาดเสียวทีเดียวครับคุณภูมิเกือบยิงนำอีกครั้งหนึ่งนะฮะจากโรนัลโดเช่นเคยครับถึงแม้ว่าจะเป็น best player โดก็ยังคงเป็นโดครับท่านผู้ชมโอ้โหพิษสงยังมีอยู่เสมอนะครับ ตังตัดเกมได้ครับมาดูกันทำเกมรุกครับโรนัลโดครับจิ้มต่อโอ้โหปิเก้แล้วเรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชม แตะหลบอย่างสุดสวยครับโรนัลโดโอ้โหเป็นโด feature นะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องดูภาพช้าครับท่านผู้ชมคือ คุณภูมิก็ใช่ว่าจะเข้าพวดนะฮะจังหวะแบบนี้นะครับโดนยัดเข้าไปแล้วลามอปิเก้เนี่ยอยู่กับ โรนัลโดใกล้ขนาดนั้นนะฮะยังไงก็ต้องเข้า pressure ครับดูฮะ แล้วแตะแค่เสี้ยววินาทีครับผมแตะ เข้าขวาแล้วซัดเข้าไปแบบนี้หมดจดครับท่านผู้ชม โดนยัดแบบนี้ดูฮะแตะนิดนึงนะฮะยังไงก็ต้องเข้าครับปีเก้เป็นใครก็ต้องเข้าครับแบบนี้จังหวะมันเสี้ยววินาทีจริงๆครับถึงแม้ว่าไม่ pressure ก็โดนพลิกหมุนยิงอยู่ดีนะฮะท่านผู้ชม 2-1 ครับ คุณตังจากที่โดนนำไปก่อน1ลูกนะครับยิงคืนมา2ลูกรวดครับจากโรนัลโดนี่โรนัลโดยิงไปแล้ว3ลูกนะฮะแต่ว่าเป็นโรนัลโด2คนนะครับอีกคนหนึ่ง2ลูกอีกคนหนึ่ง1ลูกครับไม่ใช่แฮตทริกนะฮะเพราะว่าเป็นโรนัลโดคนละคนครับ ชาบี้ อิเนสตา เชื่อมเกมยังสุดยอดเหมือนเดิมครับคุณตัง อิเนสตาลูมินิเก้ครับยังไม่แผงฤทธิ์นะฮะให้กับโรนัลโดอีกครั้งหนึ่งลูมินิเก้แล้วพักบอลแหมเกือบไปเหมือนกันครับยังดีที่ปิเก้แก้ไขได้ครับจังหวะนี้ คุณภูมิทำเกมลุกขึ้นมาบ้างครับตอนนี้ไม่มีความกดดันนะฮะไม่มีอะไรจะเสียนะครับฝั่งของคุณภูมิแต่ว่าจังหวะนี้โดนชาบี้แย่งไปครับไหลมาให้กับโทนี่โคสแล้วแบ็คขวาหลุดไปแล้วครับโรนัลโดไหลต่อให้กับลูมินิเก้ครับเอามาดีนี่ปานแล้วบอลไหล มันไม่เข้าเหลี่ยมในครับท่านผู้ชมบอลเด้งแล้วต้องเคลียร์ออกมาก่อนครับ ยังเป็นสกอร์ 2-1 เหมือนเดิมครับ โรนัลโดจะสวนกลับได้แบบครับคุณภูมิต้องใช้จังหวะสวนกลับบ้างครับเมสซี่ครับเจอกับลามอสครับผ่านไปได้1คนครับโดนพัวพันอยู่สลัดได้หรือเปล่าครับเปิดตัดเข้ามาโรนัลโดยิงติดบล็อก เกือบตีเสมอได้ครับ เนี่ยแหละฮะเล่นแบบไม่มีความกดดันอะไรมันก็จะเป็นธรรมชาตินะครับเกมรุกของเราก็จะดูดีนะฮะ ไม่ต้องเก่งจนเกินไปครับ อ๋อมีฝั่งของคุณภูมิตั้งเป็น Automatic Substitution หรือว่าเปลี่ยนตัวอัตโนมัติไว้นะครับมีการเปลี่ยนนักเตะนะฮะ จากคอมอัตโนมัตินะฮะท่านผู้ชมก็มีข้อดีข้อเสียไปครับ ยังเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับโยนเข้าไปฟันได้ขึ้นโขก เลยคานไปครับ ตอนนี้ผมเชื่อว่าทั้งสองท่านเนี่ยไม่มีความกดดันแล้วนะฮะใดๆทั้งสิ้นแล้วนะครับผมคุณภูมิก็เล่นด้วยความสนุกเล่นเต็มที่ด้วยสปิริตนะฮะส่วนคุณตังตอนนี้ก็ขอแค่เสมอแต่ตอนนี้ก็นำอยู่ด้วยนะฮะท่านผู้ชมแล้วจังหวะนี้อิเนียสตาครับเจอกับป็อกบาแล้วยิงโอ้โหป็อกบาเอาไม่อยู่ครับท่านผู้ชม ป็อกบาที่ว่าหนาแล้วแต่ว่าจังหวะนี้อิเนียสตาเหลี่ยมดีกว่าครับท่านผู้ชม หลุดไปแล้วได้ยิงแล้วเข้าเลยครับ ยังเด็ดขาดเช่นเคยครับ ดูฮะพลิกแล้วจ่ายนะครับไหลทะลุช่องดูครับคนละไซส์กันเลยแต่ว่าก็เอาไม่อยู่นะฮะ มีทั้งตัวเบียดมีทั้งตัวสไลด์ครับแต่ก็ยังเอานี้อิเนสตาไม่อยู่ครับ ดูครับบ็อกบาเบียดนะฮะเสียหลักไปแล้ว โอ้โหแล้วมีกวาดาโดมากวาดสไลด์ด้วยแต่ว่าก็ไม่ทันนะท่านผู้ชม 3-1 ครับคุณตังได้เพิ่มมาอีก1ลูกนะครับแบบนี้น่าจะเป็นลูกที่การันตีการเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายต่อไปนะฮะท่านผู้ชม ขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นที่1หรือที่2ของกลุ่มนะครับ เหลือเวลาอีกเพียง5นาที ชาบี้ โรนัลโดครับ คือมาที่อิเนสตาครับเคาะต่อให้กับลูมินิเก้แต่ว่าโดนปั๊มแล้วก็เสียบอลให้คุณภูมิไปครับการแข่งขันแต่ละคู่ของเรานะครับผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมที่ชมคลิปการแข่งขันของเราก็น่าจะได้เทคนิคจากผู้เข้าแข่งขันหลายๆอย่างนะครับผมนำไปประยุกต์ใช้ให้กับตัวเองไม่มากก็น้อยครับมาดูจังหวะนี้ครับโอ้โหโรนัลโดโมโหยิงขอยิงหน่อยครับ ยิงอัดเข้าไปแล้วเหมือนจะฉลับนะเอ้าไม่ฉลับครับไม่ได้เตะมุมด้วย ทดเวลา1นาทีครับนี่เป็น3คะแนนของคุณตังนะครับที่การันตีการเข้ารอบต่อไปแน่นอนนะฮะท่านผู้ชม อ้าวแล้วทำไมกรรมการไม่เป่าสักทีนึง หมดเวลาการแข่งขันครับคุณภูมิก็ขึ้นนำไปก่อน 1-0 จากโรนัลโดนะฮะแต่ว่าคุณตังก็มายิง3ลูกรวดนะครับผมจากโรนัลโด2ลูกแล้วก็อิเนสตา1ลูกนะครับผมส่วนอีกนัดหนึ่งนะครับคุณภูมิเอาชนะคุณตังได้ถึง4ลูกครับ 4-0 นะฮะแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ไม่มีผลแล้วนะครับผมคุณตังเข้ารอบเป็นที่1ของกลุ่มนะฮะแล้วคุณแบงค์พุทธิพงศ์นะครับผมก็เป็นที่2ของกลุ่มสำหรับกลุ่ม S นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ